ขอบคุณค่ะพี่อ้อยังติดที่ข้อ2นะคะ คุณพัชราก็สวัสดีคุณหมูหมูนะคะ พี่วันก็สวัสดีน้องหมูหมู สวัสดี ของใจผ่านแล้ว ก็เลย พอตัวเองผ่านก็เลย ขอลูกเรือก็สามารถจับไม้จับมือได้นะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองเนาะเพื่อขยายกลุ่มเป้าหมาย น้องปูสวัสดีคุณพัชรานะคะ ปู ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพี่ใจทำอ่ะ พี่โบตันทำยังไงพี่โบตันทำแบบนี้ก็ขึ้น ทำหัวใจเลยค่ะ ไหน พี่กบสวัสดีพ่อพุทธานะคะขอบคุณ10 ล้านดวงตา สวยๆค่ะ ไม่ได้ปังที่ stream ค่ะ ไปปังที่เรียว จากน้องส้มค่ะ น้องส้มจาก พี่กบนะคะ สวัสดีน้องส้มจากพี่วันค่ะ สวัสดีพี่กบจากสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคุณอ้อยสมาย พี่โบตันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ พี่นุเปิดบ้านไหมหรือว่าไปเยี่ยมบ้านเฉยๆ ปูว่าไง ยินดีด้วยนะคะ จบตอนไหนก็ดีใจด้วยนะคะสวัสดีคุณเอกพลจากพี่กบนะคะสวัสดีคุณอมพรจากพี่วันสวัสดีพี่หมูหมูจากน้องส้มค่ะ ทักทายจับไม้จับมือนะคะอ้อยยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปใจใจค่ะสวัสดีค่ะคุณพัชรา ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ หัวเราะหัวเราะ ขอบคุณค่ะมาส่งกำลังใจดีๆ ผู้ใจใจสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใจใจนะคะ คุณเอกพลผ่านหรือยังเอ่ย ถ้าต้องการ ตาคิดคอนเทนต์ มองไม่เห็นเลยเหรอ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ พี่อ้อยงานเยอะไหมคะ ช่วงนี้พี่อ้อยมีงานเยอะหรือเปล่า พี่น้องหวานทำแบบนี้เนาะ Android ไม่มีหัวใจให้ เอาประมาณนี้ สวัสดีค่ะ พี่อ้อยสมายดีไซน์ขอบคุณนะสู้ๆค่ะ Hello hello how are you today? What the weather in ตอนนี้ทุกคนเนาะต่างก็ขยายกลุ่มโมง ตอนนี้ทุกคนเนาะต่างก็ขยายกลุ่มผ่านแล้วแต่ว่าเหรียญก็ขยับในหลักเซน <coughs> ยังไม่เลยเงินน่ะกระดึบกระดึบเหมือนเต่าเลย น่าจะได้เบิกตอนเกษียณ พี่นุชก็สวัสดีคุณพัชราค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อไปสวน เชิญเลยค่ะพี่วานว่ายังติดที่ข้อ2นะคะคุณพัชราก็สวัสดีคุณหมูหมูนะคะ พี่วันก็สวัสดีน้องหมูหมู สวัสดี รู้สึกหิว ใช้พลังงานไปเยอะฟังในชีวิตประจำวันวิถีชีวิตของเรานะคะ ให้ราบรื่นทุกอย่าง ตอนนี้เป้าหมายกัน ถ้าไม่บอกเราก็ไม่รู้เนาะเชิญเลยค่ะสวัสดีคุณเอกพลจากพี่กบนะคะ สวัสดีคุณอมพรจากพี่วัน สวัสดีพี่หมูหมูจากน้องส้มค่ะ ทักทายจับไม้จับมือนะคะ กับ การไลฟ์สดกับคลิปของเราแต่ละคนเนาะ ถ้าไม่ได้ทำเร็วก็ขอให้เฮงๆ สุดยอดมากเลยนะคะ จับไม้จับมือกับคุณสุริยานะคะ คุณสุริยาผ่านทั้งสตรีมผ่านทั้งเรียวแล้ว เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะ 10 กลางๆ 10 ต้นๆ ยังไม่ได้เยอะค่ะ 20 30 เนี่ยค่ะ เคลียร์หลังบ้าน เคลียร์หลังบ้านแล้วก็ตั้งค่าเนาะ ผ่านหมาดๆ วันนี้ก็คือน้องอัจจิมานะคะ หรือว่ากัน ถ้าไม่บอกเราก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ปังไหม คิดเอาว่าอันไหนที่ยอดเยอะก็คือตัวนั้นคือคลิปปังของตัวเอง ไปปังที่เรียว ขอบคุณค่ะ มาส่งกำลังใจดีๆ ได้เยอะไหมคะเงิน ยังเลยค่ะ ยังอยู่ในหลักสิบอยู่เลย 10 ต้นๆ นะ ไม่ใช่นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่อ้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องปูสวัสดีคุณพัชรานะคะ ไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ <laughs> ไปปังที่คลิปเรียวอันหนึ่ง คลิปหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณอ้อยสมาย พี่โบตัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพัชรา สวัสดีพี่โบตันนะคะ ขออนุญาตถามเนาะ ทักทายจากจังหวัดไหนเอ่ย ของ <coughs> Come to Thailand. How are you today? อยากกินแกงเขียวหวานค่ะ ฮ่าฮ่า อีกแล้ว ป.7/3 ป.7/3 แต่ยังติดข้อ 2 ค่ะ ตอนนี้น่ะ ในช่องแดชบอร์ดของใจนะพี่วัน สงสัยลงคลิปไม่เยอะมั้ง เพิ่งจะจบเดือนที่แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ก็หลายๆคนก็ยังฝ่าฟันเนาะ เราผ่านก่อนเราก็มีเวลา แมวก็อยากกินคนก็อยากกินผมยังไม่ผ่านครับ อยู่ป.ไหนแล้วครับ อันนี้หรือเปล่าฮะ พี่วันสวัสดีพี่นุชนะคะ สวัสดีบ้านนก สวัสดีน้องปูจ้า คุณเอกมันเป็นสีแดงอะ In อะไรล่ะออสเตรเลียบ้านเราร้อนแล้วนะคะ I think I'm okay. สวัสดีครับผม เราเริ่มต้นมาแล้วเราก็ต้องอยู่ไปด้วยกันน้องปูลูก